สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะมาอยู่กับ money PS เกี่ยวกับการหาเงินฟรีไปด้วยกันนะ ก็จะมาทำการถอนเงินในของตัวแอป GoNovel นะฮะ ครั้งที่แล้วที่ผมได้ทำการบอกในของขั้นตอนในการสมัคร แล้วก็ทำการถอนเงินให้ทุกคนดูแล้วใช่ไหม แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นในของการถอนเงิน ห้าสิบ สตางค์นะครับ ใครๆก็ถอนเข้าใช่ไหม แต่ว่ายังไม่รู้ว่าถ้าเราถอนเงินจำนวนที่อ่าไม่ใช่ถอนครั้งแรกอะไม่รู้ว่ามันจะจ่ายหรือเปล่านะครับ ก็จะมาทำการถอนโดยใช้คูปองและก็ใช้เหรียญในการถอนด้วยนะครับ เนื่องจากว่ามันไม่ได้เยอะขนาดที่จะถอนเงิน สองร้อย บาทนะครับ ถ้าถอน สองร้อย บาทอะมันจะไม่ต้องใช้คูปองในการถอนไง แต่ถ้าเราถอนแค่ หก บาทเนี่ย หก บาท เก้า บาท หรือว่าหลักสิบเนี่ย หลักหน่วยเนี่ย มันจะต้องใช้คูปองในการถอนด้วยนะฮะ ก็มาทำการถอนเลยมาตรงที่หน้าของฉัน และมาตรงนี้ถอนนะฮะ นี่ตรงเหรียญนี้เลย มาทำการถอนนะ ช่วงนี้ในของแอปพลิเคชันหาเงินฟรีมาใหม่ค่อนข้างมาเยอะแล้วก็บ่อยมากนะครับ ผมมาอัปเดตไม่ทันเท่าไหร่นะฮะ อ่ะ การถอนนะครับ ก็อย่างเช่นว่าผมสามารถถอนได้แค่ หก บาทเท่านั้นนะ เนื่องจากว่าเราจะถอน สองร้อย ก็คือเหรียญของผมมันไม่พอถอนนะ แต่ถ้าเราทำการถอนแบบ หก บาทเนี่ยเราต้องใช้คูปองด้วย คูปองก็คือใช้ หกสิบ คูปองนะ ใช้เหรียญอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น คูอ่า สามหมื่น เหรียญนะฮะ เนื่องจากว่าผมมีคูปองอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็เหรียญมีอยู่ประมาณ อ่า หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นหนึ่ง อ่า หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เหรียญนะฮะ ก็จะมาทำการถอน หก บาทนะครับ ส่วนคูปองเราหาได้จากไหนหรอ คูปองก็หาได้จากการเชิญเพื่อน แล้วก็ทำภารกิจรายวัน หรือว่าทำ quest นะครับ ที่เขาให้เราทำเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาทำการถอน หก บาทกันก่อนนะครับ ถอนเข้าในของ True Money Wallet นะ จะทำการถอนเข้า PayPal ก็ได้ เติมเงินเข้าเบอร์โทรศัพท์ก็ได้ แต่ว่ามันจะถอนค่อนข้างเยอะหน่อย แต่ถ้าเราถอนเข้าในของ PayPal ก็ประมาณ แปด ดอลลาร์ แปด ดอลลาร์ ก็เกือบๆสามร้อย บาทนะ ก็อยู่ประมาณ สองร้อย บาทนั่นแหละนะฮะ เกือบๆสามร้อย บาทเลยนะ แต่ว่าเรามาทำการถอนในของ True Money ดีกว่านะ มันถอนน้อยนะ แต่ว่าเราจะต้องใช้คูปองในการถอนด้วย เพราะฉะนั้นเราทำการถอนเลยนะครับ หก บาทนะครับ กดไปตรงที่หก หก บาท แล้วก็มันก็จะขึ้นประมาณนี้ แต่ว่ามันมีเงื่อนไขด้วยนะ เอ่อ เดี๋ยวเรามาดูในของเงื่อนไขของมันกันก่อนนะครับ อ่า ถอน หกสิบ สตางค์ ถอนได้ทุกครั้งนะฮะ แต่ว่าใช้คูปองอาจจะ สามสิบ คูปองด้วย ถอน สาม บาทนะครับ คือเราต้องเชิญเพื่อน หนึ่งคน เราถึงจะทำการถอนได้นะ ตรงนี้เห็นปะ เขาบอกว่าเชิญเพื่อน หนึ่งคนแล้วถอนได้นะครับ ส่วนการถอน หก บาท เขาบอกว่าให้เราทำการเชิญเพื่อน สาม คน เราถึงจะสามารถทำการถอนได้ อันนี้ผมได้ทำการเชิญเพื่อนครบแล้ว สาม คน ผมก็สามารถทำการถอนเงินได้ละ แต่ใครที่เรียกว่าเก็บเหรียญครบแล้ว คูปองก็ได้ครบแล้ว ทำไมถอนไม่ได้ ก็แสดงว่าเรายังไม่ได้เชิญเพื่อนนะครับ มันมีเงื่อนไขของมันกันอยู่นะฮะ ในของตัวแอป GoNovel นะครับ ส่วนในการถอนสอง อ่า สองร้อย บาท สี่ร้อย นี่ก็ไม่มีเงื่อนไขอะไรนะครับ ครบก็ถอนได้เลยนะ โอเค ถอน หก บาท แล้วก็กดไปตรงที่ถอน ตอนนี้ กดเข้าไปได้เลย แล้วก็ทำการกดส่งเข้าไป ปุ๊บ อ่า ถอนสำเร็จแล้วนะครับ ปุ๊บ โอเค เป็นยังไงบ้างข้อความเข้า คุณได้ถอนเข้าบัญชีแล้ว หก บาท กดไปดูได้ โอเค เดี๋ยวรอแป๊บนะ อ่า ถอนไปแล้วนะฮะ ส่วน หก บาทนะฮะ ก็ถ้าเราทำกันถอนไปรู้สึกว่ามันจะหายไปเลยนะ หายไปแล้วนะ อืม มันไม่มีแล้ว เดี๋ยวไปดูในของประวัติการถอนของเรากัน ประวัติการถอนอยู่ข้างบนนี้นะ อยู่ข้างบนนี้ ไปดูกันนะฮะ ว่าได้รับเงินหรือยัง เงินเข้าหรือยังนะฮะ แล้วก็มาตรงที่บันทึกการถอน อ่า ซื้อขายสำเร็จแล้ว อ่า มันบอกว่าซื้อขายสำเร็จแล้วก็คือทำการถอนสำเร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดูในของประวัติในการถอนหรือว่าประวัติในการรับเงินในของ True Money Wallet กัน อ่ะ ตอนนี้เข้ามาในของ Wallet แล้วนะครับ มาตรงที่รายการของเรากันได้เลย อ่า สรุปแล้วนะว่าได้รับมาแล้ว หก บาทนะครับ ตรงนี้ก็ผมถอนในของวันที่ สี่ มิถุนายนเนาะ เวลา สิบสามนาฬิกาสิบสองนาที ตอนนี้ก็เวลา สิบสามนาฬิกาสิบสี่นาทีแล้วนะข้างบนนี้ นี่ ก็ถือว่าถอนปุ๊บได้รับปักเลยนะครับ แปลว่าเข้าทันทีเลยนะ จ่ายไวมากนะครับ อ่า ถ้าเราถอนอีกครั้งหนึ่งล่ะ เราจะถอนอีก สาม บาทล่ะ จะถอนได้ไหม อ่ะ เดี๋ยวจะลองถอนดูนะ รู้สึกว่าถ้าเราถอนไปแล้วมันจะหายไปเลยนะ ในของรายการ หก บาทกับ สาม บาทเนี่ย มันถอนได้ครั้งเดียวนะครับ อันนี้ เดี๋ยวลองถอนของอีก สาม บาทดูนะครับ ตอนแรกถ้าเราจะทำการถอนอ่ะ ถอนครั้งแรกอ่ะ มันจะมีให้เราทำการใส่เบอร์โทรในการรับเงินก็คือช่องทางในการรับเงินนั่นแหละ ใส่เบอร์โทรของ True Money Wallet นะ มันจะเขียนว่าใส่ชื่อ True Money Wallet แต่จริงๆอ่ะมันเป็นการใส่เบอร์โทร True Money Wallet ของเราเพื่อเป็นช่องทางในการรับเงินนะครับ ก็ทำการใส่เข้าไป กดยืนยันหรือกดส่งเข้าไปนี่แหละนะครับ แล้วก็ทำการถอนได้เลยนะ อ่ะ มาทำการถอนอีก สาม บาทนะครับ ดูว่าจะได้ไหม ไม่ได้ฮะ เขาบอกว่า หนึ่ง วันถอนได้แค่หนึ่งครั้ง โอเค สาม บาท เดี๋ยวค่อยถอนทีหลังแล้วกัน ส่วนในของ สองร้อย บาทกับ สี่ร้อย บาทนี่ผมคิดว่าน่าจะถอนได้ตลอดนะ ส่วน หก บาทกับ สาม บาท ผมคิดว่าน่าจะถอนได้แค่ครั้งเดียวแล้วมันก็จะหายไปเลยนะฮะ อ่ะ ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับ ในของตัวแอป GoNovel ก็ถือว่าจ่ายเงินค่อนข้างไวนะ ถอนปุ๊บได้รับปักเลยไม่จำเป็นต้องรอนานนะ ถือว่าใช้ได้กันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนของใครที่อยากจะเชิญเพื่อนก็สามารถทำการเชิญเพื่อนได้นะ เชิญเพื่อนได้ให้เรามาในของตรงที่รางวัลนะครับ ที่ผมขีดเอาไว้ให้นะฮะ เลื่อนมาข้างล่างนะ เลื่อนมาข้างล่างก็จะเห็นคำว่า ชวนเชิญหรือเชิญเพื่อนนะครับ เชิญชวนนะฮะ กดเข้าไปนะฮะ ก็จะมีในของอ่าเชิญเนาะตรงนี้ กดเชิญทันทีนะครับ กดเข้าไปทำการคัดลอกได้เลยนะครับคัดลอกลิงก์ได้เลย แล้วก็ต่อไปก็เอาในของรหัสแนะนำ คัดลอกรหัสแนะนำให้เพื่อนไปใส่รหัสแนะนำด้วย ถ้าเราเชิญเพื่อนเราก็จะได้รับเหรียญแล้วก็ได้รับตั๋วด้วยนะ ตั๋วของผมก็อยู่ข้างบนนี้นะครับนี่ อยู่ข้างบนนี้ที่ผมได้ตั๋วจากการเชิญเพื่อนนะครับ แต่ถ้าเราไม่เชิญเพื่อนก็ได้ตั๋วจากการทำภารกิจนะนี่ ตั๋วภารกิจอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาตรงนี้กันก่อน ถ้าเราจะเชิญเพื่อนนะครับ ก็ให้เพื่อนมาทำการใส่รหัสแนะนำของเราด้วย เราถึงจะได้รับเหรียญจากเพื่อนนะครับ ก็คือมาตรงที่หน้าของฉันแล้วก็มาตรงนี้ กรอบรหัสเชิญ ให้เรากดเข้าไป แล้วก็ให้ทำการใส่รหัสเชิญตรงนี้ เพื่อรับ สามพัน เหรียญนะฮะ ตามนี้เลยนะ ไม่ใส่ไม่ได้นะฮะ เราใส่เราถึงจะได้รับเหรียญเอาไปทำการถอนเงินนะ สมัครมาปุ๊บถอนเงินได้เลย ห้าสิบ สตางค์นะครับ เข้าไม่เข้าก็ลองดูนะครับ แต่ว่ามันเข้านะครับ ถ้าเราใส่เบอร์โทร True Money Wallet ของเราถูกต้องนะ นะ ส่วนในของตั๋วกับเหรียญเนี่ย เราก็หาได้จากนี้นะครับ เห็นป่ะชิงโชคมากกว่า หก ครั้งก็จะได้รับหนึ่งตั๋วนะ นี่ถอยลูกเต๋าก็ได้รับหนึ่งตั๋วนะครับ นี่ภารกิจของมันก็อยู่ตรงนี้เลย เช็คอินครบเจ็ดวันได้รับสองตั๋วเนี่ย ภารกิจของมันก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็ถ้าเราไม่มีตั๋วในการถอนเงิน เราก็มาทำภารกิจนี้ทุกวันนะครับ ทุกวันทำไปเรื่อยๆ ก็จะมีการหมุนเปิดกอง หมุนวงล้อ ก็รู้ตรงนี้ด้วย ส่วนในของแอปนี้มันง่ายๆครับ มันไม่ได้ยากอะไรมากมายนะ อ่า มันก็จะมีการเล่นในของขุดบัตรตรงนี้ด้วย ขุดบัตรเหรียญทองต่างๆ ลองมาเล่นดูกันได้นะครับ วันนี้ผมก็แค่จะมาลองทำการถอนจำนวนในของ อ่า หกบาทนะ ว่ามันยังจ่ายดีไหม คือแบบว่าถ้าเราถอนขั้นแรก อันนี้มันน่าจะจ่าย แต่ว่าถ้าเราถอนหกบาทพวกนี้มันไม่ค่อยแน่ใจไง ก็เลยจะมาลองกันถอนนะครับ ก็ถือว่ายังจ่ายตามปกติในของตัวแอป GoNovel ใครที่สนใจก็มาทำด้วยกันได้ โดยการกดลิงก์จากใต้คลิปไปโหลดแอปพลิเคชันใน Play Store ได้เลย หรือจะเป็น หรือจะไปพิมพ์ชื่อใน Play Store ดาวน์โหลดก็ได้เช่นกันนะครับ รหัสแนะนำต่างๆก็ทิ้งเอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ใครที่มีอยากเอามาฝากก็ฝากกันได้ ส่วนใครที่อยากใส่รหัสแนะนำก็สามารถใส่กันได้เลยนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ไว้รอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจาก Money PS ด้วยละกันนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันในการคลิปหน้าครับ